เขาบอกว่าอากาศจะหนาวที่สุดก็คือ
สิบเก้าองศา
สิบเก้า องศา ซึ่งตอนนี้น้ำมูกไหลแล้วจ้ะ เพิ่งกินข้าวเสร็จ ทีแรกว่าจะนั่งชิลใช่ไหม
น้ำมูกไหลย้อย
ข้างนอกบรรยากาศดีมากนะ
ดีค่ะ แต่หนาว
แล้วดูแสงตอนนี้นะคะ ก็คือไม่ไหวแล้วจ้ะ ก็คือขนเข้าเต็นท์นะ หนาวมาก
อย่างที่บอกว่า ราตรีสวัสดิ์และสวัสดี มาทีนี้เราก็จะมาลุ้นกันว่า บะหมี่
รถสองแถวก็คือผ่านผ่านตรงค่ายที่มันแบบเป็นเหมือนค่ายทหารอะช่องเขาขาด นี่ welcome drink ค่ะ น้ำมะตูมหอมมาก ที่พักจ้าที่พักเราจ้า ถึงแล้ว เดินไปเลย เย็นมาก เย็นไหม
เย็นนะคะสมใจกูแหละ
ลงไปดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวทำใจก่อน
เดินไปไหน ไปไหนกัน ไปไหนอะ
พรานกระต่าย
หนึ่งสองสามแชะ
จ้ะจ้ะไปค่ะไปค่ะ
วันนี้อาบน้ำหรือยังนะคะ
เหมือนพูดถึงตัวเองยังไงก็ไม่รู้
อ่ะแล้วเพื่อนอาบหรือยัง
ยังเหมือนกัน
ยังไม่ถึงลงไปอีก โอ้ยเย็นน่ะอากาศดีมาก ดูวิวดีร้อยล้านมาก เก็บของออกมาแล้วจ้า น่าไปมาก นั่งอยู่บนรถอะรถเมล์สองชั่วโมงหลับแบบหัวทิ่มหัวตำแล้วก็มา